สวัสดีเพื่อนๆ เทรดเดอร์และนักลงทุนในหุ้นทุกท่าน สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อวันศุกร์สุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เซ็ตก็กระเตื้องขึ้นมานิดนึงนะครับ โดยเซ็ตปิดที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสามจุดสามเก้า จุด บวกไป แปดจุดหกศูนย์ จุด คิดเป็นบวก ศูนย์จุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่มูลค่าซื้อขายก็ค่อนข้างเบาบาง สามหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าจุดสองแปด ล้านบาท โดยนักลงทุนต่างประเทศเป็นฝ่ายเทขายออกมานะครับ ส่วนอีกสามกลุ่มเป็นฝ่ายซื้อ สรุปยอดการซื้อขายหุ้นหลังจากตลาดหลักทรัพย์ปิดทำการเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต่างชาติขาย หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าศูนย์ ล้านบาท กองทุนซื้อ แปดร้อยแปดสิบเก้าจุดแปดสี่ ล้านบาท รายย่อยซื้อ เจ็ดร้อยยี่สิบสามจุดหนึ่งเจ็ด ล้านบาท และโบรกเกอร์ซื้อ แปดสิบหกจุดแปดเก้า ล้านบาท แต่ว่าต่างชาติเป็นฝ่าย long ทีเฟกซ์ นะครับ ซื้อ หนึ่งหมื่นสองร้อยห้า สัญญา รายย่อยและกองทุนเป็นฝ่าย short ทีเฟกซ์ รายย่อยขาย แปดพันสองร้อยสี่สิบ สัญญา กองทุนขาย หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า สัญญา ในภาพรวมมีการซื้อขายผ่าน program trading สี่สิบเอ็ดจุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ หุ้นส่วนใหญ่ก็อยู่ทางฝั่งซื้อนะครับ ได้แก่หุ้นการบินไทย ฮาน่า วี จี ไอ และอารินซิริ มีเพียงตัวเดียวคือหุ้นนัด อยู่ทางฝั่งขาย และในภาพรวม Most Active มีหุ้นที่มีมูลค่าซื้อขายสูงสุดเกินกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท จำนวน หก หลักทรัพย์ เรียงตามลำดับ โดยลำดับที่หนึ่ง หุ้นการบินไทย บวกไป เก้าสิบ สตางค์ มูลค่าซื้อขาย สี่พันสองร้อยเก้าสิบสี่ ล้านบาท เคแบงก์ ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ยืนราคาที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด บาท ฮาน่าบวกไป หนึ่งบาทหกสิบ สตางค์ ยืนราคาอยู่ที่ ยี่สิบสี่บาทแปดสิบ สตางค์ หุ้นปตท.ราคาไม่เปลี่ยนแปลง ยืนราคาอยู่ที่ สามสิบสอง บาท หุ้นทรูบวกไป ห้าสิบ สตางค์ และหุ้นเดลต้าบวกไป สี่บาทห้าสิบ สตางค์ โดยมีหุ้น บี เอช โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ มูลค่าซื้อขายต่ำกว่า หนึ่งพัน ล้านบาท แต่ก็บวกไป สามบาทห้าสิบ สตางค์ ยืนราคาที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท โดยมีหุ้นที่ติดเข้ามาใน ทเวนตี้ Top Gain ซึ่งมีมูลค่าซื้อขายสูงสุด สอง ตัวแรกนะครับ หุ้นการบินไทย บวกไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ราคาดีดขึ้น เก้าสิบ สตางค์ ยืนราคาที่ สิบสองบาทเก้าสิบ สตางค์ และหุ้นฮาน่าบวกไป หกเปอร์เซ็นต์ ราคาดีดขึ้น หนึ่งบาทหกสิบ สตางค์ ยืนราคาที่ ยี่สิบสี่บาทแปดสิบ สตางค์ มูลค่าซื้อขาย สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาท โดยมีหุ้นที่มีมูลค่าเปลี่ยนแปลงมากที่สุด เมื่อคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ได้แก่หุ้น ไอ แอนด์ ไอ Group ปิดราคาที่ ceiling ราคาดีดขึ้นมา สามสิบสี่ สตางค์ ขึ้นมายืนที่ หนึ่งบาทสี่สิบเจ็ด สตางค์ มูลค่าซื้อขาย สี่ ล้านบาทเศษ และหุ้นอรินซิริเกือบ ceiling นะครับ บวกไป ยี่สิบเจ็ จ็ดเปอร์เซ็นต์ ราคาดีดขึ้นมา สิบเจ็ด สตางค์ ขึ้นมายืนที่ เจ็ดสิบแปด สตางค์ มูลค่าซื้อขาย ห้าสิบเอ็ด ล้านบาท และก็มีหุ้น วี จี ไอ ทำราคาพุ่งแรง ปิดบวกไป หกเปอร์เซ็นต์ ราคาเด้งขึ้นมา สิบสี่ สตางค์ ขึ้นมายืนที่ สองบาทยี่สิบ สตางค์ ด้วยมูลค่าซื้อขาย หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ล้านบาท ในขณะที่มีหุ้นที่ติดเข้ามาใน ทเวนตี้ Top Loss และมีมูลค่าซื้อขายมากที่สุด ได้แก่หุ้น พี ที ที จี ซี ติดลบไป หนึ่ง บาท ยืนราคาที่ ยี่สิบเจ็ด บาท มูลค่าซื้อขาย เจ็ดร้อยหกสิบห้า ล้านบาท และหุ้นสวัสดิ์ปิดติดลบไป แปดสิบห้า สตางค์ ลงมายืนที่ ยี่สิบสี่ บาท สี่สิบ สตางค์ มูลค่าซื้อขาย ห้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาท โดยมีหุ้นที่ทำ Volume Alert ในเชิงบวก สาม ตัวแรกได้แก่หุ้นไตเติ้ล เจ Park และ Pro N Volume Alert ในเชิงลบ สาม ตัวแรกได้แก่หุ้น เอ็ม ที ไอ Advice และ UChem Impact ในเชิงบวก สาม ตัวแรกได้แก่หุ้น Delta หุ้นการบินไทยและหุ้น True Impact ในเชิงลบ สาม ตัวแรกได้แก่ หุ้น เอส ซี ซี บริษัทปูนซีเมนต์ไทย พี ที ที จี ซี และ ไอ บี แอล เมื่อวันศุกร์อาการเซ็ตเด้งขึ้นมาดีนะครับ อยู่ในโซนเขียวตลอดทั้งวัน ทำจุดสูงสุดไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเจ็ดจุดเก้าเก้า จุด จุดต่ำสุดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบห้าจุดสามศูนย์ จุด ก็บวกไปเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน แนวรับแนวต้านของเซ็ตในสัปดาห์นี้ แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบสาม จุด แนวรับก็อยู่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเอ็ด จุดนะครับ เซ็ตปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบสาม จุด ยืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วัน ซึ่งอยู่บริเวณ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ จุด ในสัปดาห์นี้ก็คงจะอยู่ในกรอบนี้ สำหรับวันนี้เราก็จะเข้าไปส่องกราฟหุ้นสำหรับเล่นเทรดเก็งกำไร โดยคัดเลือกหุ้นที่ติดเข้ามาใน ทเวนตี้ Top Gain นะครับ จะมีหุ้นตัวไหนบ้าง ไปคอยติดตามกันได้เลย หุ้นตัวแรก ไอ แอนด์ ไอ Group เมื่อวันศุกร์หุ้นทำราคา ceiling นะครับ ไอ แอนด์ ไอ Group ทำราคาต่ำสุดไว้ที่ หนึ่งบาทเจ็ดสตางค์ ซึ่งก็ถือว่าลงมาพักฐานค่อนข้างลึกมาก อาจจะเป็นจุดต่ำสุดแล้วก็ได้ เดี๋ยวเราไปขยายภาพให้ใหญ่ขึ้นนะครับ หุ้น ไอ แอนด์ ไอ Group เมื่อสัปดาห์ที่แล้วทำราคาต่ำสุดไว้ที่ หนึ่งบาทเจ็ดสตางค์ เมื่อวันศุกร์หุ้นเปิดกระโดดขึ้นไปปิดราคา ceiling ที่ หนึ่งบาทสี่สิบเจ็ด สตางค์ ในวันนี้ก็คงจะมีคนเข้าไปเล่น day trade แนวต้านด้านบนก็อยู่ค่อนข้างสูงนะครับ ส่วนแนวรับแรกอยู่บริเวณ หนึ่งบาทสี่สิบ สตางค์ เราจะใช้ราคาเปิดเมื่อวันศุกร์เป็นจุด stop loss บริเวณ หนึ่งบาทสามสิบ สตางค์ หุ้นตัวถัดไปหุ้นอรินสิริ อรินสิริทำจุดต่ำสุดอยู่ที่ราคา สามสิบห้า สตางค์ในช่วงภาษีทรัมป์รอบแรก แล้วก็ทำจุดต่ำสุดอีกครั้งหนึ่งที่แนวรับเดิม สามสิบห้า สตางค์ในช่วงเดือนพฤษภาคม จากนั้นก็ทำราคาไซด์เวย์ออกด้านข้าง ในช่วงต้นเดือนสิงหาคม ยกโลขึ้นมาอยู่บริเวณ สี่สิบ สตางค์ สัปดาห์นี้ก็ปลายเดือนสิงหาคมแล้ว เมื่อวันศุกร์หุ้นก็เกือบทำราคา ceiling นะครับ โดยเปิดที่ราคา หกสิบเอ็ด สตางค์ ขึ้นไปสูงสุดที่ เจ็ดสิบเก้า สตางค์ ท้ายตลาดย่อตัวลงมา หนึ่ง ช่อง ปิดที่ราคา เจ็ดสิบแปด สตางค์ เก็งกำไรในวันนี้มีแนวต้าน สอง แนวนะครับ แนวต้านแรก แปดสิบสาม สตางค์ แนวต้านถัดไป เก้าสิบ สตางค์ ส่วนแนวรับแรก อยู่บริเวณเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วันที่ หกสิบเก้า สตางค์ ก็ใช้ราคา หกสิบเก้า สตางค์เป็นจุด stop loss หุ้นตัวถัดไปหุ้นเครน หุ้นเครนทำราคาต่ำสุดไว้ที่ราคา สามสิบสอง สตางค์ จากนั้นกลับตัว V-shape พุ่งขึ้นไปชนแนวต้านบริเวณ หกสิบสอง สตางค์ แล้วพักตัวลงมาลึกสร้างฐานใหม่บริเวณ สามสิบห้า สตางค์ จากนั้นยกไฮยกโลขึ้นไป ทดสอบแนวต้านบริเวณ ห้าสิบสอง สตางค์ ยืนราคาไม่อยู่ ลงมาทดสอบแนวรับเดิมบริเวณ สามสิบห้า สตางค์ จากนั้นก็ทำราคาไซด์เวย์ออกด้านข้าง ในช่วงต้นเดือนสิงหาคม ราคาก็ยังไม่ไปไหนนะครับ ทำราคาต่ำสุดอยู่ที่บริเวณ สามสิบห้า สตางค์เช่นเดิม ก็มีเมื่อวันศุกร์ที่แล้ว หุ้นมีวอลุ่มเข้ามา โดยเปิดที่ราคา สามสิบเก้า สตางค์ พุ่งขึ้นไปชนแนวต้านบริเวณ ห้าสิบสอง สตางค์ ท้ายตลาดรูดลงมาปิดที่ราคา สี่สิบเจ็ด สตางค์ ก็ยืนราคาต่ำกว่าเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วัน บริเวณ สี่สิบเก้า สตางค์ เทรดเก็งกำไร ใช้ราคา สี่สิบสี่ สตางค์ เป็นจุด stop loss ส่วนแนว Take Profit ก็อยู่บริเวณ ห้าสิบสอง สตางค์ ถ้าผ่านไปได้ก็จะมีแนวต้านอยู่บริเวณ หกสิบสอง สตางค์นะครับ หุ้นตัวถัดไปหุ้นแซมโก้ แซมโก้ทำราคาต่ำสุดไว้ที่ หกสิบ สตางค์ จากนั้นเด้งขึ้นไปทดสอบแนวต้าน บริเวณ หกสิบเจ็ด สตางค์ ยังไม่สามารถผ่านไปได้ ถอยลงมาพักตัวอยู่ที่บริเวณ หกสิบสาม สตางค์ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาหุ้นมีวอลุ่มเข้า โดยหุ้นแซมโก้เปิดที่ราคา หกสิบห้า สตางค์ วิ่งขึ้นไปทะลุแนวต้าน สาม แนวเลยนะครับ ทะลุ หกสิบเจ็ด สตางค์ เจ็ดสิบสาม สตางค์ และ เจ็ดสิบเก้า สตางค์ ขึ้นไปสูงสุดที่ แปดสิบเอ็ด สตางค์ แต่ในช่วงท้ายตลาดถอยลงมาปิดที่ราคา เจ็ดสิบหก สตางค์ ก็อยู่ที่เส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วันพอดี เทรดเก็งกำไรในวันนี้ ใช้แนวรับ เจ็ดสิบสาม สตางค์เป็นจุด stop loss แล้วลงมารอรับด้านล่างนะครับ แต่ถ้าหุ้นไปต่อ แนว Take Profit ก็จะอยู่ที่ แปดสิบสี่ สตางค์ ถ้าผ่าน แปดสิบสี่ สตางค์ขึ้นไปได้ ก็มีหวังขึ้นไปเล่นในโซนราคา หนึ่ง บาท หุ้นตัวถัดไปหุ้น Windows หุ้น Windows ทำราคาต่ำสุดในช่วงภาษีทรัมป์รอบแรก อยู่ที่บริเวณ หกสิบสี่ สตางค์ ในช่วงปลายเดือนพฤษภาคม มีวอลลุ่มเข้ามาทำราคาพุ่งขึ้นไปสูงสุดที่ หนึ่งบาทสี่ สตางค์ จากนั้นถอยลงมาสร้างฐานใหม่ อยู่ที่บริเวณ หกสิบเจ็ด สตางค์ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วยกโลขึ้นไป อยู่ที่บริเวณ เจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ และเมื่อวันศุกร์มีวอลุ่มเข้ามา หุ้นทำราคาพุ่งขึ้นไป ทำจุดสูงสุดไว้ที่ แปดสิบเก้า สตางค์ ท้ายตลาดลงมาปิดที่ราคา แปดสิบเอ็ด สตางค์ ยืนเหนือเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วัน บริเวณ แปดสิบ สตางค์ เทรดเก็งกำไร ใช้แนวรับบริเวณ เจ็ดสิบห้า สตางค์ เป็นจุด stop loss ใครรับความเสี่ยงได้มาก ใช้ราคา เจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ เป็นจุด stop loss หุ้นตัวถัดไปหุ้น True ไทยรุ่งยูเนียนคาร์ หุ้น True นี่มี volume เข้ามาตลอดทั้งสัปดาห์ที่แล้ว แนวต้านในปัจจุบันอยู่ที่ สี่บาทสิบหก สตางค์ ราคาปัจจุบันอยู่ที่ สี่ บาท หุ้นไทยรุ่งทำราคาขึ้นมาสูงแล้ว แนวรับอยู่ที่บริเวณ สามบาทสี่สิบสอง สตางค์ แนวรับเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วันอยู่ที่ สามบาทยี่สิบห้า สตางค์ เทรดเก็งกำไร ใช้ราคา สามบาทแปดสิบ สตางค์ เป็นจุด stop loss นะครับ หุ้นตัวถัดไปหุ้นการบินไทย การบินไทยก็ กลับเข้ามาเทรดในตลาดอีกครั้งหนึ่ง ราคาก็พุ่งแรงนะครับ ทำราคาสูงสุดไปอยู่ในโซน สิบเก้า บาท เมื่อวันพฤหัสลงมาทำราคาต่ำสุดอยู่ที่ สิบสอง บาท ส่วนวันศุกร์ทำราคาขึ้นไปยืนที่ สิบสองบาทเก้าสิบ สตางค์ เล่นเทรดเก็งกำไรก็ใช้ราคา สิบสอง บาท เป็นจุด stop loss หุ้นตัวถัดไป เจ ที เอส เจ ที เอส ทำราคา sideway โดยมีแนวรับอยู่บริเวณ สามสิบ บาท ยี่สิบห้า สตางค์ ในช่วงภาษีทรัมป์รอบแรก ทำราคาต่ำสุดไว้ที่ ยี่สิบสาม บาท เมื่อวันศุกร์ หุ้น เจ ที เอส ยืนราคาอยู่ที่ สามสิบสาม บาท เทรดเก็งกำไร ก็ใช้แนวรับ สามสิบ บาท ยี่สิบห้า สตางค์ เป็นจุด stop loss ส่วนแนว Take Profit ก็อยู่ที่ สามสิบห้า บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ เจ ที เอส ยังอยู่ในขาลงนะครับ แนวต้านสำคัญก็จะอยู่บริเวณ ราคา สี่สิบ บาท และบริเวณเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วัน ที่ราคา สี่สิบสาม บาท เจ็ดสิบ สตางค์ หุ้นตัวถัดไปหุ้น เอ เค พี อัคคีปราการ หุ้นในกลุ่มนี้อาการไม่ค่อยดี ไม่ว่าจะเป็นหุ้นแม่ บี ดับเบิลยู จี และหุ้นโรงไฟฟ้า อี ที ซี โดยอัคคีปราการทำราคาต่ำสุดไว้ สร้างฐานอยู่บริเวณ ห้าสิบสี่ สตางค์ เมื่อวันศุกร์ก็มีวอลลุ่มเข้ามานิดหน่อย โดยหุ้นเปิดที่ราคา ห้าสิบหก สตางค์ พุ่งขึ้นไปทำจุดสูงสุดที่ หกสิบห้า สตางค์ เกือบจะชนแนวต้านบริเวณเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วัน ที่ราคา หกสิบหก สตางค์ ในช่วงท้ายตลาดลงมาปิดที่ราคา หกสิบ สตางค์ เทรดเก็งกำไร แนวต้านแรกก็อยู่ที่ หกสิบสอง สตางค์ แนวต้านถัดไปอยู่ที่ หกสิบหก สตางค์ และใช้แนวรับบริเวณ ห้าสิบเจ็ด สตางค์ เป็นจุด stop loss หรือใครสายป่านยาว ใช้ราคา ห้าสิบสี่ สตางค์ เป็นจุด stop loss ก็ได้นะครับ แต่หุ้นราคาไซส์เล็ก ก็จะมีความเสี่ยงสูง stop loss ใกล้ๆ ก็จะมีความปลอดภัยกว่า หุ้นตัวถัดไปหุ้น HANA HANA เราก็เพิ่งจะดูกราฟหุ้นไปเมื่อต้นๆสัปดาห์ที่แล้ว ในวันพุธพฤหัสศุกร์ที่ผ่านมา HANA ทำราคาดีดขึ้นมาสวยงาม ฐานราคาในปัจจุบันอยู่ที่ ยี่สิบบาทเจ็ดสิบ สตางค์ แนวต้านปัจจุบันอยู่ที่บริเวณ ยี่สิบหกบาทยี่สิบห้า สตางค์ เทรดเก็งกำไรใช้แนวรับ ยี่สิบสองบาทห้าสิบ สตางค์ เป็นจุด stop loss นะครับ เผื่อหุ้นจะย่อตัวลงมาลึก ก็อาจจะใช้แนวรับ ยี่สิบบาทเจ็ดสิบ สตางค์ เป็นจุด stop loss หุ้นตัวถัดไปหุ้น วี จี ไอ วี จี ไอ ในช่วงภาษีทรัมป์รอบแรก ทำราคาต่ำสุดไว้ที่ สอง บาท ในช่วงต้นเดือนมิถุนายน ทำราคาต่ำสุดไว้ที่ หนึ่งบาทแปดสิบหก สตางค์ ฐานของรอบหุ้น วี จี ไอ ในปัจจุบันอยู่ที่ราคา สอง บาท เมื่อวันศุกร์ก็มีวอลลุ่มเข้า วี จี ไอ พุ่งขึ้นไป จาก สองบาทสิบ สตางค์ ขึ้นไปที่ สองบาทยี่สิบแปด สตางค์ ในช่วงท้ายตลาดปิดราคาที่ สองบาทยี่สิบ สตางค์ เล่นเทรดเก็งกำไรก็ใช้ราคาเปิดเมื่อวันศุกร์บริเวณ สองบาทสิบ สตางค์ เป็นจุด stop loss หุ้นตัวถัดไป ซี เอ แซด ในช่วงภาษีทรัมป์ทำราคาต่ำสุดไว้ที่ หนึ่งบาทหกสิบ สตางค์ ในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมมีวอลลุ่มเข้ามาทำราคาสูงสุดขึ้นไปที่ สามบาทแปด สตางค์ จากนั้นก็ถอยลงมาพักตัวลึกมาก ทำราคาต่ำสุดไว้ที่ สองบาทแปด สตางค์ เทรดเก็งกำไรในวันนี้ ก็ใช้แนวรับ สองบาทแปด สตางค์ เป็นจุด stop loss ส่วนแนวต้านแรกอยู่บริเวณ สองบาทสามสิบแปด และ สองบาทสี่สิบสอง สตางค์ ถ้าผ่านไปได้ แนวต้านถัดไปก็จะอยู่ที่บริเวณ สามบาทแปด สตางค์ หุ้นตัวถัดไป เอ็ม คอท ช่องเก้าอสมท เอ็ม คอท ทำจุดต่ำสุดไว้ที่ราคา สาม บาท ในช่วงภาษีทรัมป์ ราคาไม่ตกนะครับ พุ่งขึ้นไปทำจุดสูงสุดไว้ที่ แนวต้านบริเวณ ห้าบาทห้า สตางค์ แล้วก็ลงมาสร้างฐานใหม่ อยู่บริเวณ สามบาทห้าสิบสี่ สตางค์ ต้นเดือนมิถุนายนก็มีวอลลุ่มเข้ามา พุ่งขึ้นไปทดสอบแนวต้านเดิมบริเวณ ห้าบาทห้า สตางค์ ไม่สามารถผ่านไปได้ คราวนี้ถอยลงมา ทดสอบแนวรับเดิม สามบาทห้าสิบสี่ สตางค์ ก็ยังไม่หลุดลงไปนะครับ เมื่อวันศุกร์ก็มี volume เข้ามานิดนึง สามารถพุ่งขึ้นไปทำราคาสูงสุดที่ สี่บาทสี่ สตางค์ ท้ายตลาดย่อตัวลงมาค่อนข้างลึก ปิดที่ราคา สามบาทเจ็ดสิบหก สตางค์ ก็ยังเล่นเทรดเก็งกำไรได้นะครับ ใช้แนวรับ สามบาทห้าสิบสี่ สตางค์เป็นจุด stop loss ส่วนแนวต้านแรกก็จะอยู่บริเวณเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วัน ที่ สี่บาทสิบหก สตางค์ แนวต้านถัดไป สี่บาทยี่สิบสี่ สตางค์ แนวต้านถัดขึ้นไป สี่บาทหกสิบแปด และ ห้าบาทห้า สตางค์ หุ้นตัวถัดไปหุ้นซังโกะ ซังโกะในช่วงภาษีทรัมป์ทำราคาต่ำสุด อยู่ที่บริเวณ แปดสิบหก สตางค์ จุดนี้ก็น่าจะต่ำสุดแล้ว จากนั้นกลับตัวขึ้นไปทดสอบแนวต้าน บริเวณ หนึ่งบาทสี่ สตางค์ ไม่ผ่านนะครับ ถอยลงมาหลุดแนวรับสำคัญบริเวณ แปดสิบหก สตางค์ แล้วก็ลงมาลึกต่ำสุดที่ เจ็ดสิบ สตางค์ จากนั้นก็กลับตัวพุ่งขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ เก้าสิบเอ็ด สตางค์ สามครั้งนะครับ ยังไม่สามารถผ่านไปได้ โดยครั้งที่สามก็เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ยังไม่สามารถผ่านไปได้ แนวต้าน เก้าสิบเอ็ด สตางค์นี่ก็เป็นแนวต้านสำคัญ ราคาหุ้นปัจจุบันอยู่ที่ แปดสิบหก สตางค์ เทรดเก็งกำไรใช้ราคา แปดสิบ สตางค์ เป็นจุด stop loss ถ้าไม่หลุดตรงนี้ลงไป ก็มีโอกาสจะขึ้นไปเล่นในโซน หนึ่ง บาทนะครับ หุ้นตัวถัดไปหุ้นไทยรีไลท์แอชชูแรนซ์ หุ้นไทยรีทำราคาต่ำสุดไว้ที่ หนึ่งบาทแปด สตางค์ จากนั้นยก low ขึ้นไปอยู่ที่บริเวณ หนึ่งบาทสิบแปด สตางค์ เมื่อวันศุกร์หุ้นไทยรีมี volume เข้า วิ่งทะลุแนวต้าน หนึ่งบาทยี่สิบเจ็ด สตางค์ขึ้นไปได้ ทำจุดสูงสุดไว้ที่ หนึ่งบาทสามสิบสาม สตางค์ เกือบจะชนแนวต้านบริเวณ หนึ่งบาทสามสิบห้า สตางค์นะครับ แต่ไปไม่ถึง ถอยลงมายืนที่ หนึ่งบาทสามสิบ สตางค์ เทรดเก็งกำไรในวันนี้ ก็ใช้แนวรับ หนึ่งบาทสิบแปด สตางค์ เป็นจุด stop loss ส่วนแนวต้านก็จะอยู่บริเวณ หนึ่งบาทสามสิบห้า สตางค์ แนวต้านถัดไปอยู่บริเวณเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วัน ที่ หนึ่งบาทสี่สิบสอง สตางค์ ถ้ายังผ่านไปได้ก็จะมีแนวต้านที่ หนึ่งบาทสี่สิบแปด สตางค์ และแนวต้านสุดท้ายก็จะอยู่ที่ หนึ่งบาทหกสิบห้า สตางค์ หุ้นตัวถัดไป ดี วี แปด ดี วี แปด เมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ดูไปครั้งหนึ่ง เราใช้แนวรับบริเวณ หกบาทห้าสิบ สตางค์ เป็นจุด stop loss ส่วนใครเล่นเทรดเก็งกำไร รับความเสี่ยงได้น้อย ก็ใช้แนวรับ เจ็ดบาทยี่สิบ สตางค์ เป็นจุด stop loss นะครับ ส่วนแนวต้านจะอยู่บริเวณ แปดบาทสามสิบ สตางค์ ราคาหุ้นปัจจุบัน เจ็ดบาทหกสิบห้า สตางค์ หุ้นตัวถัดไปหุ้น อี ที แอล Euro Asia Total Logistics อี ที แอล ทำจุดต่ำสุดไว้ที่บริเวณ สามสิบห้า สตางค์ ในช่วงภาษีทรัมป์ยกโลขึ้นไปอยู่ที่บริเวณ ห้าสิบ สตางค์ ในช่วงกลางเดือนพฤษภาคม มีวอลลุ่มเข้ามา อี ที แอล ทำราคาทะลุแนวต้านบริเวณ หกสิบสาม สตางค์ เจ็ดสิบห้า สตางค์ และ เจ็ดสิบแปด สตางค์ พุ่งขึ้นไปชนแนวต้านบริเวณ เก้าสิบ สตางค์ แล้วถอยลงมาพักตัวลึกอยู่บริเวณ หกสิบสาม สตางค์ จากนั้นก็ยกไฮยกโลขึ้นไปนะครับ สัปดาห์ที่แล้วทำราคายืนเหนือแนวต้านบริเวณเส้น อี เอ็ม เอ สองร้อย วันที่ เจ็ดสิบเอ็ด สตางค์ แล้วก็มีวอลลุ่มเข้ามาตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันศุกร์ โดยเฉพาะวันพฤหัสพุ่งขึ้นไปทดสอบแนวต้าน เก้าสิบ สตางค์ ขึ้นไปสูงสุดที่ เก้าสิบสี่ สตางค์ แล้วถอยลงมาพักตัวค่อนข้างลึก วันศุกร์ก็ยังมีวอลลุ่มเข้า พุ่งขึ้นไปจะทดสอบแนวต้าน เก้าสิบ สตางค์ แต่ก็มีแรงขายกดทับลงมาทำให้ปิดที่ราคา แปดสิบสาม สตางค์ เทรดเก็งกำไรวันนี้ใช้แนวรับ เจ็ดสิบแปด สตางค์เป็นจุด stop loss โดยมีแนวต้านสำคัญอยู่ที่ เก้าสิบ สตางค์ หุ้นตัวถัดไปหุ้นมากุโระ มากุโระทำราคาต่ำสุดไว้ที่ สิบสี่บาทสี่สิบ สตางค์ จากนั้นก็ค่อยๆกลับตัวขึ้นไป สร้างฐานใหม่อยู่ที่บริเวณ สิบหกบาทเจ็ดสิบ สตางค์ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาหุ้นมากุโระมีวอลลุ่มเข้ามานะครับ ทำราคาพุ่งทะลุ สิบแปดบาทห้าสิบ สตางค์ขึ้นไปได้ แล้วก็ไปปิดที่ราคาไฮ สิบเก้า บาท เก็งกำไรในวันนี้ แนวต้านสำคัญอยู่ที่ สิบเก้าบาทสี่สิบ สตางค์ แล้วก็มีแนวรับสำคัญอยู่ที่ สิบแปดบาทห้าสิบ สตางค์ ใช้แนวรับบริเวณ สิบแปด บาท เป็นจุด stop loss หุ้นมากุโระยืนเหนือแนวรับ อี เอ็ม เอ สองร้อย วัน ซึ่งอยู่บริเวณ สิบเจ็ดบาทสามสิบ สตางค์ ก็น่าจะกลับเป็นขาขึ้นได้แล้วนะครับ ถ้าไม่ถอยลงมาพักตัวลึก แต่อย่างไรก็แล้วแต่ หลุด สิบหกบาทเจ็ดสิบ สตางค์ก็กระโดดหนีออกมาก่อนเลยนะครับ หลุดตรงนี้ก็จะถือว่าเสียทรง ก็จบลงไปแล้วสำหรับการเข้าไปส่องกราฟหุ้นสำหรับเล่นเทรดเก็งกำไรในวันนี้และก็สัปดาห์นี้ ขอให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ